ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะ มหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอา มื้อนี้เดินทางมาสวนปฏิบัติธรรมปู่นาคครับผมเนาะ เอามาเบิ่งลานธรรมปู่เพิ่นครับผมเนาะ เอาผู้ใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ก็คืบหน้าไปหลายเลยครับเด้อ สำหรับปู่นาคนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งลานธรรมไปนำกันครับผมเนาะ อันนี้ก็คือ
ปู่อายตนะ
ปู่อายตนะครับผมเนาะ บ่ได้เดินทางมา อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะพี่น้องเด้อ
ครั้งที่สอง
นานๆ จะมาพ้อกันเทื่อ มาขอพรขอบารมีปู่อายตนะนะครับเนาะ
เพิ่นก็ยืนอยู่นี่
ยืนตั้งงา เพิ่นเฮ็ดแท่นให้ใหม่แล้วนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย เอามาขอบารมีปู่ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม มีผู้ติดตามหลายๆ เด้อปู่เด้อ เนาะ ตามนั้นครับผม มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้ แนวทางจากปู่นาค ได้ยินว่า
ปล่อยมาแล้ว
เพิ่นสิปล่อยมาแล้ว แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่บ่ทันให้
อ๋อ
เพิ่นโทรหาด่วนครับผม ก็เลยฟ้าวมา เอ้า นี่มาใส่ก้อนหมู่ก้อนพวกนี่พี่น้อง เอ้า ไปรับชมรับฟังนำกันครับผม เนาะ ก็คือบรรยากาศตัว
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะแม่ครู
ครับผม มาเบิ่งเป็นกันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็กำลังสร้างนะครับเนาะ อันนี้ก็กำลังสร้างนะครับเนาะ เอามาเบิ่งบริการบริเวณนั้นก่อนกันครับผม เอาไปเบิ่งรับชมบรรยากาศนำกัน ปู่นาคอยู่พอดีนะครับเนาะ เอาพาไปเบิ่งปู่นาคครับผม
มันนี่อย่างไรนะ ฝนตกก็มาตากกองกันไว้ ฝนตกก็มาตากกองกันแล้วกันไว้
ก็มาอาสม
กำลังปรับปรุง
กำลังปรับปรุงแล้ว กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มก่อสร้าง กำลังเริ่มนับหนึ่งใหม่
มาเบิ่ง
กำลังเริ่มก่อสร้าง กำลังเริ่มนับหนึ่งใหม่
อาสม อาสมปู่นาคครับผมเนาะ
อาสม
อาสมเพิ่น
อาสมฤาษี
อาสมฤาษี
แต่ว่าผมยังไม่ยาว
เออยัง
ผมยังวัฒนยาว่าทำไมบำเพ็ญอยู่
ครับผม
ฮักก็เริ่ม ฮักก็เริ่มฮักก็เริ่มฮักก็เริ่ม
เข้าพรรษาแล้ว
ฮักก็เริ่ม
เข้าพรรษาแล้ว งวดแรก งวดประเดิมเฮาสิเป็นจังไดเนาะ มีแนวทางไปเนาะ ปู่นาคเนาะ
เออ เดี๋ยวขันเวลากัน อันนี้เพิ่นฝากมา
ครับผม
คุณพรใจ สุวรรณกูด คุณมานิดา เพชรมณี คุณเข็มพร ทุมาสิงห์ คุณสุภัตรา เชี่ยวดีเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ร่วมบุญ ร่วมบ้านถ้ำปู่นาคนี่แหละ
โอ้
ครับ
ครับ ครับ
ครับผม ร่วมสร้างไปนำกัน เพิ่นฝากมา เอ้ย เป็นทยอยมาคือเก่าเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเอฟซีทั้งมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่น เอฟซีทั้งเจี๊ยบ 165 Channel นะครับเด้อ คือคุณพรใจ สุวรรณกูดเนาะ แล้วก็คุณมณิดา เพชรมณี คุณเข็มพร ทุมาสิงห์ คุณสุภัตรา เขียวดี ร่วมทำบุญกับปู่นาค ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเด้อ ก็ขอให้อายุวรรณะสุขะพละ ปฏิทานธนสารสมบัติหากพวกพ่อพวกแม่พี่น้องป้องปายเอฟซีทางมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่น เจี๊ยบ 165 Channel คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ได้สมความมาปรารถนาเด้อ
ครับผม
คิดเงินวันที่ 16 นี่ก็ให้ได้เงินเด้อ
สาธุ
คิดทองก็ให้ได้ทอง ให้ได้เบิดทุกอย่างน่ะ ย่อยๆ ยิ่งๆ เจริญเจริญขึ้นเด้อ
ครับผม สาธุ สาธุ
พอดี แต่ละมื้อกะ
ค่ะ
เฮ็ดโรงทานไว้ถ่าพี่ถ่าน้อง ผู้เขาเจ้ามาหานำ
มีโรงทานพร้อมบ่ปู่
มีโรงทาน โรงทานปู่นาคเองนี่แหละ เพราะว่าแต่ละมื้อก็มีเอฟซี มีพี่น้องป้องปาย ทีมงานยูทูบเบอร์เฮาต่างๆ นี่แหละ มาแต่ทำมันก็ได้กินข้าวกินน้ำ แต่ละมื้อก็ค่าใช้จ่ายก็มื้อละ 2-3 พันอยู่ นะ บัดนี้ค่าสร้างอีกแต่ละมื้อ
ครับผม
บัดนี้ค่าของลงแต่ละมื้อ แต่ละมื้อ เริ่มสร้างกันนะ ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายทั้งหลายที่บ่ลืมบ่ไล่ผู้มาก โดยเฉพาะช่อง 223 ช่องนี่
ครับผม
โดนมาเทื่อนึงปู่ก็ดีใจเด้
มา มาครับ มาคือเก่านั่นละ
ดีใจ เออ
ห่างบ่ได้ตัว ต้องเกาะ
ก็มาหากัน
ต้องเกาะติดจักหน่อย
เออ
ได้ข่าวว่ามีตัวเด็ดอีก มหาเฮง
ได้ยินข่าวว่าปล่อยไปแล้ว หันต่อมื้อนี้
ปล่อยไปแล้วเมื่อวานนี่เด้อ บอกพี่บอกน้องป้องปายไปแล้วว่า เลขสามตัวที่เคยปู่ปริศนาไว้ฟังเนาะ
ครับผม
ปล่อยไปแล้วก็คือ 986 นะ
เอาอีกแล้ว
งวดก่อนมัน 86 มันเป็นจะไดเตี้ย
อยู่รถตู้ งวดก่อนก็ออกอยู่รถตู้อยู่นี่เนาะ ปู่เนาะ
ออกรถตู้ ออกรถตู้
สับไปสับมา
สับไปสับมางวดนี้ก็ข้างบนนั่นนะปู่ปล่อยไปคือที่ตีปริศนาว่าแข่เต่าพญานาค ก็เลยตีรวมกันเป็น 986 เด้อ
อ้าว
มีแข่ มีเต่า มีหยังกว่าปู่
มีแข่ มีเต่า มีพญานาค ที่ปู่เพิ่นให้ปริศนาธรรมไว้ตะกี้ให้ข้อคิดไว้นะ
ครับผม
ก็เลยตีเป็นพญานาค จะได้ปกติเป็นเก้าอยู่แล้ว ปู่บอกนะ
โอ้ พญานาค
พญานาคเป็นเก้า เต่าเป็นแปด แข่เป็นหก ปู่เลยตีรวมใส่กันว่า 986
986
ส่วนสองตัวล่างที่ปู่มั่นใจที่ปู่เคยบอกลูกหรือทุกช่องว่า นั่นคือ 91 เด้อ มั่นใจมากที่สุดคือ 91 ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลขตัวรองก็คือ 09 มีอยู่ส่ำนั้นของปู่นาคเด้อ ตัวรองไว้ก็คือ 09 มีอยู่ส่ำนั้น มีเลขสามชุดนี่ส่ำนี้
ครับผม
เพราะว่าได้มาตั้งแต่มื้อวันที่ 1
ฮะ ฮะ เจ้าที่ 1 ต่องวดได้บ่ปู่
เนี่ย ต่องวด เพียงแต่แค่ว่าปู่นาคอุบไว้ คนที่รู้มากที่สุดก็คือยูทูบเบอร์ที่ติดตามตัวข้างปู่
โบ
เพราะว่า ครับ ปู่พยายามว่าบ่ให้บอกไผ ถ้าบอกวันที่เดียวคือวันที่ 14
ค่ะ
ครับผม
นะ นั่นล่ะปู่ก็เลยว่า เพราะว่าถ้ามันตรงกับวันพระปุ๊บ สมมติว่าจังมื้ออื่นนี่วันพระเลขออกกันบ่
ครับผม
ยังมื้อแลงก็ปู่ก็สิมาประทับร่างปู่
โอ้ รู้เรื่องเลย
เพิ่นก็สิบอกต่องวดต่องวด ว้าย เพียงแต่แค่ว่าปู่พยายามอุบอับไว้
ครับผม
อุบอับไว้ ว่าบ่บอกไปจังซั่น แต่ว่าเลขสามตัวปู่ก็สิปล่อย แต่ว่าเลขสองตัวที่ปู่มั่นใจ เพิ่นก็สิเก็บไว้ในใจเพิ่น แต่ว่าคนที่รู้คือที่อยู่ใกล้นั่นล่ะ
ครับผม บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง
เพียงแต่แค่ว่าเฮาบ่อยากให้ผู้ใดฮู้จักนำเฮาเนาะ
ครับผม บ่เป็นหยัง
ปล่อยไป เพราะฉะนั้นแล้วก็นั่นล่ะเด้อ ปู่มีเบอร์เท่านั้นนะ ก็คือ 91 กับ 09
มักคักมักแน่ 91
สุด
โอ้
สุดเลยคือ 91 สุดเลย สุดเลยคือ 91 เท่านั้น มีเท่านั้นเลย ปู่บ่มีหยังไกลนะ
โอ้
ปู่รู้ไปเลย
อันที่ไปเอาหรือไปทำอยู่จอมปลวกได้สี่ห้าศาลน่ะ มันเป็นเลขของที่เขาเจ้าขอไปเฮ็ด มันเป็นภูมิของเขาเจ้าเนาะ มันเป็นภูมิของเขาเจ้า
โอ้
นะ มันเป็นภูมิของเจ้า บ่แม่นของเฮา
ที่เนี่ยคืออยู่นี่
ไอ้ที่เนี่ยคือของปู่อยู่นี่ คือปู่อายตนะอยู่นี่
ครับผม
คือเมื่อวานนี่แหละก็มีคนมา เอฟซีก็มาหลายอยู่ เมื่อวานมาเบิ่งแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอยู่ลานธรรมอยู่
อยู่ลานธรรมบ่ปู่
เพราะว่าเขาเจ้าก็อาจสิเคยลบหลู่หยังสิละมา ก็มาซักบูบูอยู่นี่ ไห้ได้มาขอขมาปู่อยู่นี่ นะ เมื่อวานนี่เกิดปรากฏการณ์เกิดขึ้น นะ เพราะว่า <laughs> ปู่ก็บ่รู้จัก เพราะเขาเจ้าผ่านไปผ่านมาอาจสิเห็นว่า เอ๊ะ
เออ
อีหยังอีขาวๆอยู่นี่
เออ ยืนอยู่นี่
ยืนอยู่นี่ เฮ็ดได้เฮ็ดนี่ก็สิว่าไปจังนั้นนะ มาเฮ็ดจังได๋อยู่นี่ แต่บังเอิญว่าบัดนี้ มาขายมันขายเผือกให้พวกกันอยู่นั่น อยู่ดีๆ แล้วละซักขึ้น เพราะแต่เพิ่นว่าคำนี้ว่า ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อเลขเพิ่นจักเทื่อ เพราะแต่ว่าส่ำนี้ล่ะ ซื้อถืกซุงวดแต่ว่าบ่ได้ซื้อเลขเพิ่น ว่าส่ำนี้ล่ะ ซักขึ้นเลย ก็เลยอันนั้นคือปาฏิหาริย์ของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ได้มาขอขมาลาโทษแล้วล่ะ
คือหมู่บ้านนี่เนาะค่ะปู่
คือเมื่อวานนี้ เหตุการณ์เมื่อวานนี้ ซึ่งอันของช่องต่างๆ เขาเจ้าก็ถ่ายลงไง ปู่ก็บ่เห็นดอก เพราะว่าเมื่อวานปู่บอกพี่บอกน้องเสร็จสรรพแล้ว ปู่ก็เดินทางไปหาหมออยู่ที่อำเภอท่าบ่อ
โอ้
จังหวัดหนองคาย
ครับผม
เพราะว่าปู่บ่สำบายเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ปู่นี่แหละ
ค่ะ
นั่นแหละ ปู่ก็เลยไปหาหมอ กลับขึ้นมาก็ได้ยินแต่ลูกตาเต้าเว้าให้ฟัง
ครับผม
อ๋อ หมายถึงว่าช่วงที่เพิ่นมานั่นปู่บ่อยู่
ปู่บ่อยู่
อ๋อ ค่ะ
ก็มีนี่แหละ พวกพรพารวย พรสวัย เจ๊ต่อเจ๊ตู้แน่
ครับผม
หยังมาหาเฮฮาพามวลอหย่างแนวซี่ล่ะ เขาเจ้าอยู่นำกันหลายช่อง
ครับ นะ ครับผม
ปู่ก็บ่เห็นนี่ เอามันแม่นอีหลีบ่ ก็เลยว่าจั่งซี้ ปู่คือออกไป ปู่ออกไปคราวเดียวนี่ว่าซั่นว่า ก็เลยว่าเพิ่นเป็นอีหยังล่ะ จักแล้ว เพิ่นมาซักบึบๆ บับๆ เองกันอยู่เนี่ยขออ่อนเนาะขอยอมพ่ออยู่เนี่ยว่ามันว่าสั่นก็เลยว่า
อ่า โอ้
ก็บ่อีหลีแล้วปู่อายตนะเนี่ยหรือว่าปู่ที่อยู่ในใจพ่อเนี่ยเพิ่นสิบ่ไปเฮ็ดผู้ใดง่ายๆเด้
ค่ะ
ถ้าคนนั้นไม่ประมาทพลาดพลั้ง
อืม ครับผม
นะแต่ว่าเมื่อวานปู่กับคำเมืองคิงทั้งจอท่าทางว่าเขาอาจจะเคยเว้าอีหยังเว้าให้เพิ่นจังซี่นะก็เลยว่าเรื่องปล่อยคนไปก็เลยบ่ถือโทษโกรธเคืองดอกคุกคนเรานะมันมีโอกาสที่จะพลาดพลั้งกันได้
อืม
ค่ะ
ก็เลยบอกพ่อจังซี่ต่อไปก็อย่าไปเฮ็ดเด้อขายหน้าขายตาคนเลยก็เลยว่าจังซี่
อ
<laughs> บ่อยากให้พ่อเพิ่นไปเฮ็ดจังซั่นเนาะ
ื ม อืม
แต่ว่าแต่มันก็เป็นการดีอย่างหนึ่งคือต่อไปคนจะได้มาบ่ได้มาประมาท
อืม
ค่ะแม่
บ่ได้มาลบหลู่พ่อเพิ่นนะ
อืม
คันบ่นั้นเฮาก็สิเฮ็ดหุ่นปั้นขึ้นมาเฮ็ดอีหยังนะ
เฮาก็เฮ็ด
มีที่มาเนาะค่ะปู่
มันมีที่มาที่ไปอยู่ดีๆเขาจะบ่อวดอุตริสร้าง
อ่า
อืม
ขึ้นเสียเงิน
อืม
<laughs>
ทิ่มเฮ็ดหยัง
เออจะมากราบไหว้บูชาให้หยังเตี้ย
โอ้ ยเฮ็ดจะมากราบไหว้เท่าไหร่เฮ็ดอีหยัง
<laughs> อืม
เนาะ เฮากับศรัทธาเฮาที่
ค่ะ
ครับผม
เรามีอยู่ได้ทุกวันนี้พ่อเพิ่น
อื
ค่ะ
ม
สมัยตะกี้หาเงินมากก็ได้อยู่ได้เป็นล้านสองล้านแต่มันบ่พอสร้าง
อืม
อืม
แต่ว่าบ่ได้สร้างเฮาเพราะว่าเฮาพ่อเพิ่นมาเฮ็ดให้เฮาเห็นทันตาคาตาเนี่ย
บ่ได้สร้างหุ่นปู่
จนได้มีเงินซื้อจนได้มีเงินสร้างเนี่ยเฮาก็จังเพิ่นได้เฮ็ดทุนเพิ่นไว้
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็บอกไว้จังซั่นล่ะเฮาก็เลยว่านั่นล่ะเด้อเพิ่นก็มาบอกปู่นะคนที่รู้ดีคือนางอยู่ข้างๆอยู่เจ้านี่แหละ
อืม
นี่ล่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ไปยืมไปเบิ่งไงเนาะลอตเตอรี่สนับสนุนรัฐบาลไทยเฮาเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
อืม
มีไม่กี่ตัว
รับไว้ผู้ละใบสองใบสามใบ
ครับผม
ให้เฮงๆให้เฮงๆรวยๆมันๆนั่นล่ะเพราะว่าปู่
อืม
เบิดเท่านั้นได้จักสิว่าจังได
อ่า
เพราะมันมีเท่านั้นนี่เบิดใส่เบิดพุ่งนะคันมันคนละว่าคนละม้วนตีลังกาเบิดแล้วนะ
อืมอืม <laughs>
ตีลังกาตนซักจิกเบิดืแล้ว
อ มครับผม
นะได้ซ้ำนั่นเพราะว่าพอเพิ่นมายามใดเพิ่นก็บอกตาโตนี่ตัวเดียว
อืม อ่าแม่นแม่นครับ
เพิ่นได้ซ้ำ มึงอย่าล้วนเล่หลายเห็นบ่งวดคนหนึ่งมึงล้วนเล่มึงมั่นใจมึงคักหลาย
อืม
ผู้หาบเก้ามากะตาเป็นเก้านะผู้หาบเก้ามา กันคนตีเป็นกะสิหาบหาหาหกห้าเก้า
อืม
อืม
หกเก้าแค่นั้นก็ได้แล้วแต่ว่าปูนเป็นคนที่บักใดบักนั่น
ค่ะ
อ่า
พอปูเป็นคนที่บ่มักเว้าหยังนั่นที่แหละแต่งวดนี้ก็เลยว่าอันนี้เอาคำพอเพิ่นเว้าที่ว่า09เนี่ย
อืม
โอ้ตัวล่างเลยบ่ค่ะปู่
แต่ ตัวร่อง09เนี่ยเอาคำพอเพิ่นเว้าว่า หันหน้าไปทางกำทางทิศบุรพาตะวันออกบอกว่าเก้ามาเพิ่นว่าเนาะเก้าก็ยังมาคือเก่าอยู่เด้อลูกเด้อพระอาทิตย์มีดวงเดียวคือเก่าอยู่แต่ว่าพระอาทิตย์น่ะมันฮ้อนเด้ลูก
มันฮ้อน
มันฮ้อนหมายถึงเวลามันแดงมันศูนย์น่ะนะศูนย์เข้าใจว่าคำว่ามันฮ้อนเนาะภาษานะว่ามันศูนย์
อืมครับผม
นั่นล่ะปู่ก็เลยว่าเอ้าเอาใส่09ไว้ก่อนนะเพราะว่าบ่มัก90
เออ โอ้
มัก91กับ09นะถ้ามันจะขึ้นบนอีหลีมันก็จะเป็น09ถ้ามันอันนี้ก็จะเป็น91จังซี่นี่นะแต่ว่าพอเพิ่นน่ะคือ91
อืม อืม
91เนี่ย91มาแท้แน่นอนเพิ่นวางซั่นเนาะ
อืม
อันนี้เฮาว่าตามเพิ่นที่ปู่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ก็ว่าเพิ่นมาดูเพิ่นก็ยังเว้าคำเก่า
ครับผม
นะเพิ่นมาดูเพิ่นก็เว้าคำเก่าอยู่ปู่ก็เลยว่าเอาตามพ่อเพราะว่า ปู่นาคบ่มีตัวเลขทั้งอื่นดิ
ครับผม
เพราะว่าปู่นาคมีแต่พ่อเพิ่นอาศัยพ่อเพิ่นทั่วเดียวเท่านั้น เลขที่ได้มาต่างๆ มีแต่เลขพ่อเพิ่นหมด ปู่บ่ได้ไปหาเอาไส ส่วนที่ปู่ไปเฮ็ดเลขให้อยู่วัดพระโต้งก็ได้ 5373 ส่วนไปเอาอยู่จอมปลวกก็ได้ 453 มันนั้นเป็นเรื่องเลขของอยู่หุ่นภูมิอยู่หั่นกับการเฮ็ดอยู่หั่น เนี่ย ส่วนเลขของปู่แล้วมีอยู่แค่นี้
โอ้ ครับผม
มีอยู่แค่นี้เด้อ บอกพี่บอกน้อง
มีแค่นี้นะครับเนาะ
ทุกคนไปเบิด มีส่ำนั้นละ เลขปู่นั่นน่ะ บ่มีหลายตัวดอก
ครับผม เอา
เอ๊ะ ปู่ ตอนที่ปู่อันนั้นตายาเพิ่นมานี่เพิ่นใส่เสื้อบ่ หรือว่าเพิ่นถอดแบบนั้น
พ่อเพิ่นบ่เคยใส่เสื้อเด้
เอาบ่
โอ้ โบราณ
เห็นปู่เห็นคนอื่นสิเห็นปู่อายตนะเป็นจังได๋ปู่บ่รู้จัก
โอ้
แต่ว่าปู่อยู่กับเพิ่นมาเนี่ย
บ่ใส่
ไม่เคยใส่ แต่ว่าไม้ค้อนเท้าจะถือประจำ เวลามานั่นน่ะ
เพราะว่ารูปปั้นเพิ่นบ่มีเสื้อ
บ่มีเสื้อ ผู้ลางคนว่าปู่เพิ่นบ่หนาวบ่ ข้อยก็บ่รู้จักคือกัน เพราะว่าเพิ่นบอกให้ข้อยปั้นจังซี่ ข้อยก็ได้ปั้นจังซี่ตามจินตนาการของข้อย
ครับผม
ที่ข้อยเห็นเพิ่นก็เลยวาจั่งซี่ บ่เฮ็ดหลังคางูนเพิ่นบอก เพิ่นก็บอกว่าบ่ให้อิหยังมางุ้มมากวมหัวเพิ่นไว้ ให้ยืนตากแดดอยู่จั่งซี้ละ เพิ่นว่าน่ะเนาะ มันสิได้ฮู้จักว่าเนี่ย พ่อคือสู่เพื่อลูกเพื่อหลาน เพิ่นว่าไปของเพิ่นเนาะ ตามหลักธรรมะของเพิ่นเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วปู่ก็เลยว่าเฮ็ดไว้จั่งซี้ละ บัดนี้ที่เพิ่นมาบอกปู่คือว่า ถมถนนขึ้นแล้วกูก็อยู่ต่ำตัวบัดนี้
เออ แม่น
ถมถนนขึ้นแล้วกูก็อยู่ต่ำตัว ก็เลยได้เฮ็ดแท่นขึ้นให้เพิ่นอีกเด้น่ะ เห็นบ่
โอ้ นี่อัน
อันที่ข้างหลังจะเป็นแท่นบ่
เป็นแท่น
ปู่สิยกเพิ่นขึ้นอีก
ยกพ่อขึ้นอีก
โอ้
ยกพ่อขึ้นอีกแล้วบัดนี้ให้ช่างกำลังตัดเหล็กอย่างกำลังเฮ็ดแท่นปู่อาญา ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา
โอ้
เพราะว่าเพิ่นสิมาห่อข้าวใหญ่ ก็บ่ทันรู้ว่าห่อข้าวใหญ่บุญข้าวสากตรงกับมื้อใด เพราะปู่นาคบ่รู้จักมื้อจักเว็น
โอ้
บ่รู้จักเลยว่ามันขึ้นจักค่ำแรมจักค่ำ บ่รู้จัก แต่ว่ามื้อนั้นก็จะมีพิธีบวงสรวงอยู่ ว่างก็พากันมาเด้อ
ครับผม
เพราะมื้อนั้นจะมีทำพิธีบวงสรวง บ่ทันฮู้ว่ามันสิตรงมื้อใด เพราะว่าคันฮู้แล้วปู่ยังค่อยรู้จักว่า เออ มันตรงกับวันนั้นวันนี้วันไหนยังไง หาพ่อเพิ่นให้โชคต่องวด
ครับผม
เพียงแต่แค่ว่ามื้ออื่นนี่ เป็นมื้อตัดสิน
อ๋อ พรุ่งนี้วันที่ 16
ว่าเรื่องที่ 16 เป็นมื้อตัดสินว่า ล่างสิมา 91 คือพ่อว่าบ่
ครับผม
บนสิมาพญานาค มาเต่า มาแข่บ่
ก็มาแต่สัตว์นั่นตัวนี้เนาะปู่
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นจังซั่นเด้ เออ นั่นล่ะ เพียงแต่แค่ว่าผู้ลางคนไปตีคือปู่ให้ฟังล่ะ พญานาคปู่ตีเป็นเก้าก็เป็นเก้าอยู่แต่ว่าเต่าผู้ลางคนว่าเต่าสามสัน
ค่ะ
เต่าสามสัน เต่าตีเป็นสามนะลูก แข่ตีเป็นเจ็ด ผู้ลางคนก็ตีเป็นหก ผู้ลางคนก็ตีใส่ 937 แม่นบ่ 936 946 947 แต่ว่าปู่นาคบ่ตีคือบ้านคือเมืองเพิ่น
<laughs>
ก็เลยปู่นาคตีเอาตามที่ปู่นาคเห็นเนาะ
ค่ะ
มึงตีไปจังซี่เด้อ เพิ่นสิตีไปจังได๋ก็แล้วแต่เพิ่น
จำเป็นต้องเลี้ยงบ่ปู่
แค่เต่า
แค่เต่าอีหยัง หื้อเอาเต่าออกก่อน
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นได้เด้
โอ้
เพิ่นว่าแข่นี่อยู่หลักหน่วย
โอ้ เพิ่นว่าจั่งซั่น
แข่อยู่หลักหน่วย เต่าอยู่เครื่องกลาง
ครับผม
พญานาคอยู่หลักร้อยมันสิรวมไปที่เนาะ
โอ้ โอ้
ปู่ก็เลยตีว่าเป็น 86 มาเด้
โอ้ ครับผม
ปู่สิเป็นจังซั่นล่ะ นะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นจังซั่น เฮาก็ตีเอาตามหลักที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเห็น
ครับผม
เพราะว่าเป็นหยังที่พญานาคเหลียวเบิ่งเต่ากำลังสิกัดแข้นะ
พญานาค
โอ้ย
กำลังมองเบิ่งเต่า
พญานาค
พญานาคนี่เหลียวเบิ่งเต่า เต่ากำลังสิกัดแข้นะ
เต่าสิไปกัดแข้
เต่าสิกัดแข้
อ้าว
มันสิกัดได้วะ
จังว่าน่ะ ปู่ก็บ่รู้จัก โอ้ แต่ว่าเพิ่นเห็นซั่นเนาะ ปู่ก็ได้
บ่ว่าพี่
เต่ากำลังสิกัดแข้ก็เลยว่า เอ้ย พ่อเนี่ยให้ปริศนาอีหยังอีกเนาะ บอกเขาเจ้าไปตี แต่ว่าบัดนี้เขาเจ้า เพิ่นกับเขาเจ้าตีเบิดแล้วล่ะ เพิ่นก็เลยมาบอกปู่นะ
ครับผม
ปู่ตีเต่าเป็น 8 ตีแข้เป็น 6 นะลูกเด้อ รวมกันก็สิเป็น 986 ปู่ก็เลยได้บอกตามนั้น
ง่ายๆ เลยติปู่
ตีง่ายๆ
บ่
แต่กี้ปู่ไปหาได้ปู่คือได้ถาม ค่ะ พรมึงแม่
เออ
ว่า เอ๊ะ กูสิไปหาผู้เฒ่าเก่าทางไหนมาตีปริศนาธรรมอีพ่อนี่เนาะ ย่างออกจากหั่นปู่จ่มเด้ ทีแรกลูกบ่จักเด้ ว่าให้ฟังอยู่ ย่างมาบอกให้ฟังน่ะ ก็เลยว่า โอ้ย จะเฮ็ดจังไดบัดนี้ มาให้ปริศนาธรรมมาจังซี่เนาะ อีพ่อเอ้ยน่ะ แต่ว่าบอกพี่น้องฟังไป เขาเจ้าก็ไปตีมาคือผู้บอกให้ฟังแหละ <laughs> แต่ว่ามื้อสุดท้ายเรียกพ่อก็ว่า มึงตีตามกูเด้อ
เออ
พญานาคก็เป็น 9 เต่าก็เป็น 8 แข้ก็เป็น 6 986 ง่ายๆ เพิ่นว่า
เออ
มันก็ไปตรงกับเลขรถอีกที่บัดนี้
ครับ แม่นแม่นแม่น
ไปตรงกับเลขรถตู้อีก
ครับ
ซึ่ง 0990 ปู่ก็มักคือเก่าน่ะ เห็นบ่น่ะ มันก็อยู่ในหั้นเลขตู้รถตู้ปู่เนาะ 9086 เนี่ย งวดว่าก่อนมันก็ออก 96 ก็ 69 อันว่านั่นน่ะ
ครับผม แม่น แม่น
มันสลับกันนั่นน่ะ
เออ
ก็เลยว่า เออ เอาวนเวียนวนเปลี่ยนอยู่นี่ล่ะพ่อ ก็เลยว่า
<laughs> เอาจ่อยๆ เนาะ
เออ เอาจ่อยๆ นี่ล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ วนเวียนวนเปลี่ยนอยู่นี่ล่ะเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ปาก แต่ว่าพ่อเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีเด้อ ปู่อายตนะ ถ้าไม่จริงๆ แต่ว่าถ้าเวลานั้นเพิ่นก็ กับปู่ก็บ่เคยเห็นเพิ่นสูนจักเทื่อนะ เพิ่งจะเห็นอาการของผู้ชายเมื่อวานนี่ล่ะมานี่นะ
โอ้
ปู่ ขาแกบ่ฝืน ปู่เพิ่นสิลงเต็มคัก สิได้บอกคัก อันนี้มันแก้ฝืนได้เนาะ แก้ฝืนแก้กัดแขวไว้ ถึงอยากเว้าเป็น เพิ่นก็เลยว่า เนี่ย ลักษณะของคนฝืนเพิ่นน่ะเขา แกอาจจะไปพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ
ครับผม
ในการเกี่ยวกับการลบหลู่อย่างทำนองนี้นี่ล่ะ เขาก็เลยแต่งขันห้าคณะมาลา บ่ให้ไปเฮ็ดเพิ่น ก็เลยจั่งค่อยปล่อยวาง นะ จั่งค่อยปล่อยวาง โอ้ย โดนดิ ผู้เบิ่งทีวี เอาเบิ่งทางช่องต่างๆ ที่เขา เอ้า อีหยังเกิดขึ้นอยู่ลานธรรมอีกเนาะ หันหลังมาคราวเดียวหนึ่ง ก็เลยว่าจั่งซี้นะ มาลูกเต้าก็เลยได้ยินว่า ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพ่อ เพิ่นว่าเนาะ ถืกทุกงวดเลขนั่นน่ะ แต่ว่าหาบ่เคยซื้อเลขเพิ่นจักเทื่อดอก ว่าส่ำนี้ล่ะ เพราะฉะนั้นสักบับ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 
โอ้
เออ นะ จั่งค่อยได้คานมา พวกยายรัดมานี่ตัวพระโสมเข้ามาขอขมาลาโทษว่า แต่ขอมาอย่างนี้กัดแข้วกัดคางยังเก่งนั่น ปู่เบิ่ง โอ้ นั่นล่ะก็เลยว่า ก็เป็นดีอย่างหนึ่งเนาะเฮ็ดให้คนได้เห็นได้ฮู้ว่าสิ่งที่เฮากราบไหว้เนี่ย มันมีจริงนะ เพิ่นว่ามาหลายองค์ มีหลายองค์ ย้านค้านคัก มีหลายคน มีหลายองค์มาอยู่นี่คัก บักนายนั่นว่าไปเนาะ แต่ว่าเว้าเพิ่นปู่แล้ว ปู่เห็นหลาย แต่ว่าปู่เว้าบ่ได้ อยู่ทางนั้นก็คู่หนึ่ง ทางหลังพี้ก็ยายหนึ่ง พอมาแต่ทางนี้ ทางนี้มันเป็นหม่องพวงใหญ่เพิ่นเนาะ นี่สิมีอยู่ส่ำนี้ที่เพิ่นมาหาปู่ เวลาปู่นั่งสมาธิหรือสวดมนต์ภาวนา
ครับผม
เห็นอยู่ซี่ตลอด แต่สำหรับปู่แล้วนั้น ท่านจะมาทุกวันโกนกับวันพระ
ศีลน้อย
ศีลน้อย ศีลใหญ่ ศีลหยังก็ช่าง พ่อเพิ่นสิมาซี่ตลอดนะ มื้ออื่นนี่ คันแม่นหวยออกแล้วเนี่ย คันแม่นฟ้าลั่นเปรี้ยง เพิ่นก็มา แม่นฟ้าบ่ลั่นเพิ่นก็มาคือเก่า นิสัยของปู่อายตนะเป็นจั่งซั้น เพราะว่าเพิ่นจะมาหาลูกทุกวันพระ
ครับผม
มาหากะพอได้มาคุยกับพี่น้องป้องปายเฮาอยู่ข้างล่ะ นั่นล่ะ ได้ส่ำนั้นล่ะเด้อ เอา เจี๊ยบเอ้ย
ครับผม
มหาเฮงให้
ขอบคุณ ขอบคุณ
มีหยังหลาย
แนวทางจากปู่ด้วยครับเด้อ เอา ผู้ใดที่ติดตามปู่นาคอยู่ก็คือเม็ดเดียวเท่านั้นเด้อครับเด้อ เม็ดเดียวเท่านั้น 1745 เม็ดเดียว ไม่มีหยังหลาย อันนี้ก็เม็ดเดียวเท่ากันครับผม
45 แล้ว นี่ 45 ก็พลิกมาแล้วนะ
พลิกมาแล้ว <laughs> บ่เคยออกยังออกนะ แต่งวดนี้งามคักอยู่ครับเนาะ 91 ตัวเดียว
ปู่มัก
มักหลายที่สุดนะ
ค่ะ
มักหลายที่สุด ก็คือบางหาเก้าหั่นละ มักหลาย มักหลาย มันเปลี่ยนเข้ามาเป็น 69 นะ
โอ้ เนาะ
งวดนี้ก็เลยกันได้จักหน่อย 109
ครับผม
ค่ะปู่
เพราะว่าพระอาทิตย์มันฮ้อนแฮง พระอาทิตย์มันวงกลมเด้ ฮ้อน ฮ้อนแฮง เป็นว่าจั่งซั้นเนาะ
แต่มันมาแล้วมันเป็น
ตามนั้นแหละครับผม
เอาสั้นๆล่ะเด้อ
ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง
สบายดีทุกช่องเด้อ ครับผม บัดนี้อยู่ดีมีแฮง ใจ ใจ ใจ
เอาครับผม ไปเข้ามารับชมรับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ แอดมินก็สิฟ้าวคือกันล่ะ
ไปมาไหม
เอ้า 91 เนาะ ก็สิไปหาตัวบ่ทันได้นำหมู่เนาะ ปฏิว่ามาเอาตะข่าวสิว่าดิ เอาหาปู่เพิ่นสุกใส่ อยู่ใส่นะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ